ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมมัสสึ ZOUL Channel ในช่วงของมัสสึเกาะเบาะกับเกม Fatal Frame ภาคที่ 4 นะฮะ ก็มาต่อกับคราวที่แล้วนะฮะกับคุณกาโป้ย
อ่า เนี่ย ที่ตายอนาถเมื่อคราวที่แล้ว
<laughs> อาเจเข็นรถ วีลแชร์
เจเจต้องมาเขียนวิวแชร์ บอกเลย ตอนนั้นนี่ยาไม่พร้อม ตอนนี้ก็ยาไม่พร้อมเหมือนกัน
ไม่มียา
<laughs> บอกเลยไม่พร้อมเลยเพราะว่าของมันฟาร์มยากอยู่ ก็ต้องจำใจสู้
จะแตะแล้วนะ
เออทัดเข้ามาทัดเข้ามาทัดเข้ามาทัดหน่อย
ยา
อย่า อย่าแตะต้องนะ เออ เยอะ เฮ้ย
<laughs>
ว่า เออ ตัวนี้
แอะ อ่า
อ้าวกดผิด ไม่ได้เล่นนาน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
เราใส่เลนสโลหรือยัง
เออเออน่าจะอยาก แต่ แต่ เออ อ่าใส่ก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มด้วยแล้วก็ อืม มันถึงว่าทำไมมันดูเร็วๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ หายไปไหนวะ อีกตัวนึงอยู่ไหน ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่ ต้องถ่าย เออเออ เออ ทำอะไรครับ <laughs> ตัวตัว
<laughs>
ตัวล่อ มันเป็นตัวล่อชัดๆเลยตัวเนี้ย หรือเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่ทั้งนั้น
เออใช่วะ โอ้ย
อ้า
เอออยากกระตกกล้องเลยวะ
อือ
เฮ้ย โอ้โห เอ้ยเอ้ยได้ใช้ไปแล้ว ได้ใช้
ไปเก็บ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 ไป
การ ตายสุดท้าย เนี่ยเก็บไม่ได้ การตายสุดท้ายถึงใช้ไปแล้ว มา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 เฮ้ยเร็วมาเชีย เฮ้ย โอ้ยต้องตื่นตัวตลอดเวลา
ฟิล์มใกล้หมดยัง
ฟิล์มก็ อ๋อมันหมดฟิล์มมันหมดไปแล้วดีกว่า อ้าสุดท้าย
อือ เออ
เออ โอ้ย บ้าเออเก็บด่วน
เก็บเลย ไม่ให้เก็บเลยเนาะตอนสู้
เออ นี่โอ้ยกันตาย มีของบางอย่างตกอยู่ที่พื้นด้วย
ยังไงยังไงตรงพื้น กุญแจหรือเปล่า
น่าจะกุญแจแน่ๆ อืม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  เออ นั่นไง breaker room ห้องเบเกอร์อยู่ส่วนไหน อ๋อโอเค ต้องวิ่งกลับ
ไปเปิดลิฟต์สินะ
ใช่
และ
ขอจุด save หน่อยเถอะ ความรู้สึกนี้มัน
อย่าบอกว่ามีคนมา
เฮ้ย ต้องหนีอะ เชี่ย อย่าคือไม่อยากสู้บอสอีกรอบเลย ว่า อยากสู้บอสฟิล์มก็ไม่มี เร็ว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  ใจ อย่า slow เยอะ ทางไหนวะ โอเค โอ้ย ขอจุด save หน่อย <laughs> ขอจุด save ด่วนๆเลย save ด่วนๆเลย เอ้ย จะถึงจุด save แล้ว ยังมีตัวอะไรมาดักด้วย เอ้ yes <laughs> yes โอ้ย save ทับไป <laughs> ไม่สู้แล้ว โอเค ค่อยโล่งใจขึ้นหน่อย เออมันใช้นั่นซื้อได้ปะวะ อ่าใช่ใช้ได้โอเค
โอ้นี่ไงเออ
จัดไป เออเอาเอาเอา
เอา
เอาให้หมด
เอา
เอาให้หมด10หมดไปเลย
เออเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ยาลูกกร เออ
มันซื้ออะไรได้บ้างอะ
เออฟิล์ม
เฮ้ยเอาฟิล์มมาก่อนเลยเออ
ฟิล์มนี่ยัง ฟิล์มนี้ยังซื้อไม่ได้มันบอกว่ายังไม่ปลดล็อก
อ๋อ
แต่ก็เอากับฟิล์มนี้ก่อนแล้วกันเออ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 
โอเค
แค่นี้ก็พอละ save
แม่น่าจะ เอามาตั้งนานแล้วนะ
ไม่นึกไม่ถึงไง
เออ
เพิ่งนึกออกว่าเออตรงจุด save มันมีซื้อของได้ เอาละ
ไม่นึกว่าโคมไฟโง่ๆแบบนี้จะมีอะไรขายด้วย
อืม เออ <laughs> ก็เรียกว่า นวัตกรรม <laughs> โอเค เออไหนๆก็อุ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วอัพนั่นนะ
อัพกล้องเลย
อืม มันกดอะไรวะ อ๋อ <laughs> เออไม่ได้เล่นนานเออ
ไม่ได้เล่นหลายอาทิตย์ลืม Speed
โอ้10 ปีนะครับ
power ด้วยดิ power เลย
อ๋อไม่ไม่ไม่นั่นไม่พอกิตตันไม่พอ
อ๋อไม่ได้ไม่พอ ไข่แดงนะ
อัพ อัพ
ไม่พอ
โอ้ไม่พอละโอเค แค่นี้ก็เพียงพอละเอา save ต่อ <laughs> ทำอะไรมันยุ่งยาก ได้ได้ โอเคได้เวลาต่อแล้ว
ที
เออ่ นี่ไงห้องเบเกอร์
ห้องเบเกอร์ แก
เรียบร้อย เออ
โชะ
ตรงจุดตะกี้ก็ลืมหาตุ๊กตานะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ ไม่น่ามี
ไม่น่ามีนะ แต่ห้องแบบเนี้ยต้องมีแน่ๆเลย อืม อ๋อฟิล์ม60ฟิล์ม61อืม
ทั่วหรือยัง
น่าจะทั่วแล้ว
ห้องเบเกอร์
ห้องเบเกอร์อยู่ลงไปชั้นใต้ดิน เป็นสถานที่ที่แบบไม่ เอาของมาวางเกะกะตั้งทางเดินลงเลย
นั่นดิ
ไม่มิดไม่ถูกสักไม่ถูกสุขลักษณะเลย นี่ปะวะห้องเบเกอร์
นี่ไงสวิตช์สีแดงนี่ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นแค่ตู้ไฟเฉย นี่ห้องเบเกอร์ อืม
มันต้องมีแน่ๆสักตัวแล้ววะ
มันต้องมี อันนี้ไง breaker room รู้สึกว่าพลังงานจะ นั่นไปแล้ว แล้วทำไงล่ะ หาของสิครับ
มีจุดเยอะแยะเลย
อืมอืมอืมเออเด้อ เออ จดหมายของนางพยาบาลนี่ครับล่ะ วันนี้
1956
1956 password คือ1956จำไหม password สำหรับชั้นสาม ชั้นสาม1956เดี๋ยวจดไว้ก่อน
1956โอเคจดละ
อืมโอเค Test for when เมื่อคนไข้ symptom อะไรแค่แคลแล้ว open close อ๋อเอาไว้เป็นประตูสำหรับปิดห้องคนไข้
ปิดขาคนไข้
เออปิดขัง อันนี้อะไรวะอ๋อ ใช้ไม่ได้นะ อืม เนี่ย เก็บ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  อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเออ มันจะชอบแอบมันชอบแอบมาฉกแขนตอนใกล้จะถึงแล้วประจำ เสียว
ฟิล์ม ที่ฟิล์มนี้ไม่มีจับฮะ
เออ
ข้างล่าง
อันนี้
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไม่ใช่ข้างล่างหันกลับหลังหัน
สอง ขึ้นเป็นแสงขึ้นมาแต่ นี่เหรอ เออ
What
อืม มีความหมายอะไรแน่ๆเลยการสับเลขและตัวเลขที่อยู่นี้ อ้าว <laughs> สับเล่นๆนั้นตอนแรกกำลังนั่งคิดๆอยู่
ได้เฉย
เออ โอ้ทำงานยัง ประตูไฟทำงานอย่างดัง โอเคตอนนี้ลิฟต์ใช้งานได้แล้ว
แล้ว
เฮ้ย
รีบถ่ายรีบถ่ายรีบถ่ายผีช่างไฟ
อะ อะอ้าว
ไม่ทัน
มันเร็วเกินไปละ ผีช่างแอร์
ผีช่องแอร์
นั่น
ใช่ปะ
ใช่ อะไรวะ
เก็บได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตุ๊กตาเด้อ น่าจะเป็นขวดยาขวดโหลเฉย
ช่างแอร์บอกว่ามาทางนี้นะจ๊ะ
ช่างแอร์เกมนี้ต้องตามทุกอย่าง คือ ไม่ตามไม่ได้
ประตูปิดเองด้วยเหมือนเซเว่น
เออ ฮะ ถ่ายทันเนี่ย อะไร เก่งแมน อ่านไม่ค่อยออกเอ้ยอ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย โอ้โห ประตูแบบนี้เนี่ยนะ ไม่ไม่ควรที่จะเปิดเด็ดขาดเลย เฮ้ย ตกอ่ะ
อ๋อ นี่ไง ข้างล่าง
อืม เนี่ยอันเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้บูสโต
รีม
ฟิล์มแบบทะลุทะลวง piercing shot กล้องนะกล้องนางเอกจนจะโอพีกันไปแล้ว
โอ้ยจริงสู้ไฟฉาย
เออ เอ้ยอันนั้นมัน
โชชิโร่ไม่ได้หรอก
โอโชชิโร่โชชิโร่เป็น ระดับตำนาน เอาละ ต้องเข้าใช่ไหม อ้าว
อ้าว ไปไม่ได้
<laughs> อย่างนั้นต้องกลับ
ขึ้นลิฟต์ใช่ใช่เราต้องขึ้นลิฟต์ เราจะมาเปิดประตูทำไมล่ะ
เออเขาเรียกว่าโดนผีหลอก ผีหลอกของจริง อ้าว
อ้าวชิบหายแล้ว
จะหนีไปไหน
ล็อกทำไม ล็อก
ผีหลอกจะใช้ และสู้ในทางแคบด้วยนะ ล้างกัน ไหนวะ เฮ้ย เหมือนที่คอมีรอยผูกอะไรอยู่
เนี่ย
ผูกคอตายอ่ะ เดี๋ยววะ เดี๋ยวแล้วเข้ามา <laughs> ใจไม่ถึงใจไม่ถึงรอมันเงี้ย ใจไม่ถึงที่จะรอมันง้างจน fatal shot Morning Child หรือชัว Morning Child of the Dead ที่เรามี เขาแต่ออเดอร์ตัวมึงแล้วมา เชลเนี่ยมา อธิบายเกี่ยวกับอะไรการบูชายัญนะ เกี่ยวกับพิธีกรรม เออ อ๋อโอเค ไม่ค่อยมีอะไร เป็นการอธิบายซะส่วนใหญ่
เปิดประตูสิ กี้มันล็อกอะไม่ใช่อันนั้น
อืม อ่า
ประตูมันเปิดไม่ได้
อืม
เมื่อกี้ผีแกล้ง
เออผีหลอก ทำไมมันบรรยากาศมันวืบวืบ
นั่นดิ
โอ้ มาอีกแล้วเหรอแต่ผิดคนด้วย <laughs> หนี เดี๋ยวจำได้ไหมว่าต้องเลี้ยวทางซ้ายหรือทางขวา
ขึ้นไป ตัวนี้เราสู้ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> แม่สู้ไม่ได้เด็ดขาด ไอ้ อ๋อ ดักกันอย่างนี้เลยเหรอ โอเค <laughs> แล้วเปิด อย่าลีลาอย่าชัก่ช้า
ไม
อย่าลีลาอย่าชักช้า จุด save
save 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 ให้ไว
เอ ไม่ค่อยชอบเลยพวกศัตรูที่สู้ไม่ได้เนี่ย
มีอะไรโผล่มาไม่มี
อืมลิฟต์ ลิฟต์มาลิฟต์ขึ้นมาเอง เอ้ย เนี่ย ไทย
ผีช่องลิฟต์อ้าว
ผี ผีตะลุง เออ
1956
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันบอกจะไปชั้นไหน
อ๋อ <laughs>
เออจุดมุ่งหมายเราว่าจะไปชั้นไหนวะ ชั้นสี่ป่ะนะ
เราลองไปดูชั้นสามเหรอวะ
อ๋อ ชั้นสามอ่ะเออใช่ เอาแล้ว เอาแล้ว ติดขอบลิฟต์ไปก่อนเลยก็ <laughs> ชิดรั้ว เล็งหัวเล็งอย่างนี้มันลำบากเลย
ไม่น่ามีหรอกมั้ง นี่แหละ นี่ของจริง
ตรงนี้อ่ะ โอ้ไม่เคยขึ้นมาเลยฮะแถวโซนนี้
มัน ทางมันปิดไง
ใช่มันเป็นโซนใหม่ใช่ทางมันปิด
ขึ้นไม่ได้
save ขยันขยัน save เอาไว้ ทุกอย่างฆ่าเราได้หมด
<laughs> จริง
ถึงแม้จะมีกล้องสุด OP ก็อย่าได้ประมาท อืม นั่นแหละไม่มีอะไร
มีกระดิ่งห้อยคอไง
อ๋อ ถือว่ามีสินะ
ใช่
เอออันนี้มันห้องอะไรวะเนี่ย
ปิดให้ออโต้
เออ
ล็อกเกอร์
หึ สวัสดีมาดาพยาบาลคนใหม่ <laughs> หน้าไม่คุ้นเลยนะเนี่ย
เอา
อืม ไหน ไหนอะ อันนี้ก่อนก็ได้ เอามือแย่ช่อง <laughs> ชั้น3โอเค
แผนที่
ในห้อง302มิสุกิ ห้องมิสุกิห้องชื่อห้องมิสุกิผู้ป่วยลูกะตัวเราดีกว่า
อ่า
Special Note ลูกสาวของบ้าน โยโมสุกิ
อันนี้คือตอนป่วยตอนเด็กๆใช่ไหม
ตอนเด็ก อืมใช่ 1970
สงสารเก็บไม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ถูกบำบัดด้วยเสียงดนตรีแล้วก็ อะไรนะ เกี่ยวกับรักษาโรคไอ้นั่นนะโรค
อืม
พระจันทร์ ห้อง309ชื่อห้องอิโรโดริสุกิ คนไข้ยูโกมากากิชื่อไม่คุ้นนะ
ใช่ผีเข็นรถเข็นปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน Financial เป็นอะไรนะ
ดูผีตัวใหม่
<laughs> เขาเป็นอะไรนะคนอะไรจากบริษัทไฟแนนซ์ ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลเป็นคนไข้ใน Irritable So do not enter ห้ามเข้าไปที่ห้อง ของเขา
ยิ่งห้ามมันยิ่งยุ
อืม อืม
<laughs>
Medication taking absolute never touch painting อ๋อ อันนี้ ต่อไปก็ห้อง310มิซากิอาโซ มิซากิแน่ๆเลย ห้องคามิซาริสกิ Special Note ลูกสาวของตระกูลอาโซ ถูกรับเข้ามาในเป็นผู้ป่วยพิเศษ เหมือนเป็นผู้ป่วยธรรมดามั้งมิซากิ
อืม
ถูกรับเข้ามาแบบกรณีพิเศษ เข้ามารักษา ต่อไปก็ห้อง311 Special Ward คามิกิสกิ ชื่อผู้ป่วยคาเกริเซนโดอันนี้ก็ไม่คุ้นเหมือนกัน จากครอบครัวเซนโดจากตระกูลเซนโด Untouchable by the family อืม
ตัวละครเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
น่าจะตัวละครเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไอ้สองคนนี้มันคือคนที่ตายไปก่อนหน้านั้นหรือเปล่าที่ว่า ก่อนที่จะ มาสำรวจที่เกาะเนี่ย ที่ว่ามีเพื่อนสองคนตายไปก่อน
อื อันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้ก็
เพื่อน
อันนี้ก็
เราล่ะ
อืม
ไอ้ไฟแนนซ์นั่นไม่ใช่ไม่น่าใช่เมื่อกี้
อืม เออไฟแนนซ์นี่ไม่น่าใช่ อืมน่าจะไม่เกี่ยวข้องกันแล้วมั้ง โอเค อ๋อไอ้นี่เหมือนห้องไอ้ <laughs> ห้องข้างล่างเลย
ใช่
ที่ว่าแต่ว่าเป็นนางพยาบาลดูแลคนละคนกัน ฮะฮะ คนข้างล่างเนี่ยมันไม่เก่งเลยต้องมาดูคนนี้ <laughs> แต่เก่งสมชื่อหรือเปล่า อืมไม่ตรงนี้ไม่มีของแล้วมั้ง
แล้วมันมีไฟให้เก็บคืออะไร
นี่ไงนี่อยู่ข้างนอก
อ๋อ
เออ เสียงอะไรวะ
เหยียบ
กระจกเหรอ
สุภาพ
ฟิล์ม เออนะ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 แขน <laughs>
มีสตันแดง
โอเค อ้าว อืมต้องให้ไปอีกด้านหนึ่งถึงจนได้นะเนี่ย นายบ้าน <laughs> เอ๊ะ ตรงนี้ยังมีจุดที่นั่นได้อีกเหรอะ ตรงไหนวะ
ข้างในห้องแน่ๆ
จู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 
เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอยู่นะข้างในห้อง
อืมเดี๋ยวลองไปดูอีกรอบ
ที่โต๊ะเมื่อกี้เราไม่ได้แตะที่โต๊ะเลย
โต๊ะตรงนี้นะ
ดีป่ะ
ไม่มีอะ ไม่มี แต่ว่าต้องฉายไฟฉายต่ำกว่านี้นะ หรืออยู่สูง <laughs> ต่ำหรือสูงไฮโล
เราบอกคุณผู้ชมว่าการเลื่อนเมาส์ขึ้นเมาส์ลงเป็นอะไรที่ยากลำบาก
อ๋อ อ๋อนี่ไง
นี่ไง 1956
อ่า โอเค อ่า ไม่ใช่ดิ
1
หนึ่ง เก้า
9
ห้า ปี๊ด เรียบร้อย ฮะ อ๋อรู้จัก นางพยาบาลคนนี้รู้จักเราเหรอ อ๋อใช่ดิ <laughs> เพราะเราก็อยู่ เพราะเราก็อยู่ห้องนี้ตอนเด็กๆอ๋ออาจจะเป็นผีดีก็ได้
หลอกมาเชือดไงล่ะ
คิด เออลองมาชิ แย่แย่แย่
อ้าวเปิดได้ซะงั้น
อ๋อก็เปิดไอ้สวิตช์นั่นตะกี้ไง สวิตช์เปิดประตูอะ
มาแล้ว
มาเลย
この感覚。
ความรู้สึกนี้ บรรยากาศแบบนี้
記憶とともに訪れる
เศษเสี้ยวความทรงจำดำดิ่งเลย
深い記憶のかけら。
จดจำเสียงดนตรี
体のどこかが覚えている。
มีบางอย่างที่ฉัน นึกเหมือนจะนึกออก
懐かしい匂いにも似た。
ความรู้สึกคิดถึงนี่มัน
ไม่น่าคิดถึงหรอกมั้ง
โรงพยาบาล
โอเคครับก็จบไปครับสำหรับ chapter นี้นะครับขอบคุณกับโป้ที่มาเล่นให้เราได้ดูในวันนี้ด้วยนะครับมีอะไรตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกัน
ครับ ครับ ครับจะพยายามเล่นให้ได้ทุกสัปดาห์นะ
สำหรับวันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ล่ำลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
ครับสวัสดีครับ